สวัสดีค่ะพบกันเช้าวันพุธที่ 3 กุมภาพันธ์ 2559 ค่ะราคาทองคำเมื่อวานเคลื่อนไหวผันผวนเหมือนกันนะคะในช่วงกลางวันอาจจะเห็นมีแรงเทขายทำกำไรนะคะแบบว่าแต่ช่วงกลางคืนก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านที่ 1,130 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะคะสาเหตุมาจากแรงเทขายอย่างหนักในตลาดหุ้นนะคะราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะปรับตัวลงกว่า 5.5% นะสำหรับราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะคะเพราะว่า มีข่าวนะคะว่าก่อนหน้านั้นก็คือบอกจะมีการประชุมหารือกันเกี่ยวกับการลดปริมาณการผลิตน้ำมันนะคะณตอนนี้ก็บอกว่ายังไม่สามารถประชุมกันได้นะคะมันก็วิตกกังวลเกี่ยวกับ ปริมาณอุปทานที่อาจจะล้นตลาดนะตอนนี้นะคะราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ 1,128 ดอลลาร์นะคะเปลี่ยนแปลงบวกเพิ่มขึ้นมา 60 เซนต์นะคะ สำหรับวันนี้นะช่วงเช้าก็จะมีการ เปิดเผยนะคะดัชนี PMI ภาคการบริการเดือนมกราคมนะคะของทางการจีนนะคะตัวเลขที่มีการประเมินไว้ก็คือน่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะจาก 50.2 เป็น 50.5 นะคะตรงนี้จะมีผลกับตลาดหุ้นพอสมควรทีเดียวนะคะหลังจากที่ PMI ภาคการผลิตในวันจันทร์ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็มีแรงเทขายในตลาดหุ้นนะคะส่วนของเมืองไทยนะคะวันนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาตินะคะตลาดคาดการณ์นะคะแล้วก็เราก็มีการคาดการณ์ว่า แบงก์ชาติน่าจะตึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมก็คือ 1.5% นะคะก็จะไม่มีผลกับเงินบาทนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงนี้เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเนี่ยนะคะก็มาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง นะคะก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ส่วนคืนนี้นะคะติดตามตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ADP ของสหรัฐอเมริกาเดือนมกราคมนะคะตลาดประเมินบอกน่าจะเพิ่มขึ้น 193,000 ตำแหน่งนะคะจากที่เดือนธันวาคมเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะทีเดียวนะคะ 257,000 ตำแหน่ง นะคะก็ถือว่าตัวเลขการจ้างงานก็ มีผลนะคะกับตัวเลขการที่จะเฟดจะตัดสินใจในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะแล้วก็จะมีผลกับการประเมินตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ประกาศออกมาวันศุกร์ด้วยนะคะ นอกจากนี้สหรัฐอเมริกาจะมีการเปิดเผยดัชนีนะคะ ISM ภาคการบริการ เดือนมกราคมนะคะตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงจาก 55.3 นะคะเหลือ 55.1 นะคะวัน ภาคการบริการก็สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็เป็นสัดส่วนที่ สูงถึง 80% ของ GDP เพราะฉะนั้นถ้าเกิดออกมาไม่ดีก็จะส่งผลบวกกับทองคำด้วยเหมือนกันนะคะ ระยะสั้นราคาทองคำมีแนวต้านที่ 1,130 ดอลลาร์นะคะที่เหมือนเป็นแนวต้านแข็งแกร่งระยะสั้นแต่ว่าถ้าเกิดผ่านขึ้นไปได้นะคะราคาทองคำก็น่าจะเกิดสัญญาณบวกในระยะกลางนะคะแนวต้านถัดไป 1,140 แล้วก็ 1,150 ดอลลาร์นะคะระยะสั้นแนวรับขยับขึ้นมานะคะ 1,120 แล้วก็ 1,105 ดอลลาร์ค่ะ นั้นกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Future นะคะใครซื้อไว้นะคะ 1,130 นะตอนนี้น่าจะขายออกไปบางส่วนนะคะอีกบางส่วนอาจจะถือรอลุ้นนะคะทะลุ 1,130 ดอลลาร์แล้วค่อยไปขายที่ 1,140 ดอลลาร์อีกบางส่วนนะคะ ปรับฐานลงมายังน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะ 1,120 ดอลลาร์เข้าซื้อได้นะคะอีกแนวรับหนึ่งก็คือ 1,105 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานปรับตัว ลงแรงนะคะถึงแม้ว่าในช่วงเช้าเราอาจจะเห็นมีบวกบวกแดนเขียวบางช่วงเวลาให้เห็นนะคะหลักๆก็คือมาจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงนะคะก็เลยทำให้มีแรงเทขายในหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ นักลงทุนต่างประเทศเราก็สถาบันนะคะเมื่อวานขายสุทธิออกมานะคะ632 ล้านบาทแล้วก็ 1,900 ล้านบาทนะคะแรงซื้อมาจากรายย่อยในประเทศเมื่อวานซื้อเข้ามา 2,000 ล้านบาทนะคะถ้าเกิดมาดูในตลาดหุ้นหรือตลาด TFEX นะคะนักลงทุนต่างประเทศมียอดขายสุทธิใน SET 50 Index Future นะคะ 4,839 สัญญา นะคะเพราะฉะนั้น เมื่อวานนี้ก็อาจจะเห็นนะคะแรงเทขายในหุ้นกลุ่มพลังงานแต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นกลุ่มสื่อสารนะคะเพราะว่าก็มีประเด็นที่ เข้ามาว่าคนที่ได้รับใบอนุญาตนะคะ 4G นะคะอาจจะไม่สามารถที่จะจ่ายค่าใบอนุญาตได้เราอาจจะต้องมีการประมูลใหม่นะคะก็เลยจะทำให้ Advanced d t a c เมื่อวานปรับตัวขึ้นมานะคะ ส่วนคืนนี้นะคะติดตามตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาก็จะมีผลกับ การคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดด้วยเหมือนกันแล้วก็มีผลกับตลาดหุ้นนะคะ ราคาหุ้นในตลาดหุ้นนะคะก็ถือว่าอยู่ที่ค่อนข้างจะต่ำนะคะมัน อาจจะช่วงนี้อาจจะปรับตัวลงตามราคาน้ำมันนะคะแต่ก็มองว่ากรอบการปรับตัวลงก็อาจจะมีจำกัด นะคะก็อาจจะมีการเก็งกำไรในหุ้น กลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่จะมาการจ่ายปันผลในช่วงกลางเดือนนะคะแล้วก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการประกาศงบ นะคะปี 58 ของกลุ่ม Real Sector ด้วยนะครับ ปรับฐานลงมา 800 ถึง 805 จุดนะคะอีกแนวรับหนึ่งคือ 790 ถึง 795 จุดนะคะเป็นแนวรับที่เข้าซื้อได้นะคะแนวต้านจะอยู่ที่ 815 จุดนะคะแล้วก็ 820 ถึง 825 จุดนะคะเพราะฉะนั้นก็ ปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ 820 จุดนะคะระวังว่าจะมีแรงเทขายกลับออกมาด้วยนะคะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ KTB Future TTA Future นะคะ KTB Future ราคาหุ้น KTB ก็แกว่งตัวในกรอบแคบนะคะที่ 17 บาท 20 สตางค์ถึง 17 บาท 30 สตางค์ นะคะหลังจากที่ราคาหุ้นดีดตัวขึ้นแรงในช่วงปลายเดือน มกราคมที่ผ่านมานะคะ มองว่าภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคของหุ้น KTB มีแนวโน้มฟื้นตัวได้ต่อ นะคะช่วงที่สร้างฐานที่ 17 บาท 20 สตางค์ถึง 17 บาท 30 สตางค์นะคะเป็นแนวรับที่น่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะโอกาสขึ้นไปที่ 18 บาทแล้วก็ 18 บาท 50 ดีค่อนข้างจะสูงนะคะจุดตัดขาดทุนให้ไว้ที่ 17 บาทค่ะสำหรับ TTA Future นะคะราคาหุ้น TTA ก็ปรับตัวขึ้นมาก ในการซื้อขายเมื่อวันจันทร์นะคะเมื่อวานนี้ก็เลยอ่อนตัวลงนะคะขอโทษนะคะเมื่อวานก็ยังปรับตัวขึ้นต่อแล้วก็เข้าใกล้แนวต้านที่ 8 บาท 50 สตางค์ถึง 8 บาท 60 สตางค์นะคะซึ่งตรงนี้เป็น แนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะคะก็ยืนเป็นแนวต้านอยู่นะคะ หากใครซื้อไว้ก่อนหน้านี้นะคะแนะนำว่าควรที่ทยอยนะคะปิดสาซื้อลดความเสี่ยงไปนะคะเราก็อาจจะกลับมาเลือกเปิดสาขายนะคะมองแนวต้านที่ประมาณ8 บาท 50 สตางค์เนี่ยอาจจะแข็งแกร่งนะคะจุดตัดขาดทุนนะคะสำหรับนักลงทุนฝั่งขายให้ไว้ที่8 บาท 70 สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ